แล้วทำไมคุณรับคนง่ายจังครับไม่กลัวเหรอ
ก็เห็นยืนโบกอยู่ไหมอะ
ใช่ผมเป็นโจร
เป็นโจรเหรอ
โจรปล้นใจอะไรเงี้ย โอ้ไม่น่าเล่นเลย เดี๋ยวผมไปแล้วผม ไอ้นี่เลยนะลงไปแบบว่าใส่เลยนะ คุณจะโดนอะไรด้วยปะเนี่ย
เชื่อ เชื่อไม่เกี่ยวนะคะ
อ้าวไม่ได้ก็มาด้วยกันไม่เกี่ยวได้ไง
เอา งั้นเดินไปเลย
อ้าวคุณจะทิ้งผมไว้ข้างทางแล้วเหรอครับคนสวย
ไม่สวยค่ะ
แค่ไปส่งผมก็สวยแล้วครับ
ชื่อเชอค่ะ
เจอเหรอโห ชื่อน่ารักจัง ชื่อน่ารักอย่างนี้มีแฟนยังครับปังปังปัง
เวอร์นะเวอร์เวอร์ ไม่มีค่ะ
โอ้โห แหมอยากจะมาลงหลักปักฐานที่วัดจริงๆขอบคุณนะครับคุณเชอ
ไอ้ก้อนรถ
โอเค
น่าจะขอบคุณ
สี่มีปะ
ครับ
มากวันนี้ขอเบอร์ได้ไหมครับ
<laughs> ไม่ดีมั้งครับ
โอ้โหโดนเน็ตแรงไปเปล่า โคตรแรง
สู้เขาบ่ได้ ดอกแพ้เขาสุยา แนมเบิ่งกะบ่มีอิหยังสิสมกับเจ้า แต่หัวใจมันบ่ฟังเหตุผลแต่ไผถึงสิเจ็บก็ทนเอา หูอยู่ว่าอายกับเจ้ามันห่าง กันไกล